จะพามาชม ไม้ประดู่ครับนี่ก็กัลยาณมิตร ท่านถามหา ปลูกขอบไปนั่นประดู่ ประดู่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 นะ ประดู่ แถวไปเนี่ย มีหินตรงนี้มันหินเยอะไง ดูนะ อะไรประดู่แดง อันนี้ประดู่ฮะ ประดู่ป่าเหรอ มะค่าโมง ปลูกขอบ วัวโทนมา คันมัน มันถูคันมัน นะ ไปดูแปลงนี้ประดู่กับแดงนะ นี่ถามหานะ ประดู่ ประดู่ แดงไม่แดง ไม่แดง ตรงนี้ดินหินไง หินเยอะ มะค่าโมง ไม้จิ้มหู วัวโทน แดง ไปดูนะ ไปดู ไปดู พยูงนะ แต่ไม่มั่นใจพยูงไม่มั่นใจ โอ้ โอ้ตะเคียนคนนี้ ลอกหมดเลยด้วยนี่ ตายแง่แก่แน่นอนเลยโอ้น่าเสียดาย มันก็แทง ไม่ยอมตายไม่ยอมตาย โดนลอกคราบเลยเนี่ย โดนลอกคราบแต่ไม่ตาย แต่ไม่น่ารอดหรอก นะผลงาน วัวโทนเห็นไหม นะผลงานวัวโทนนะ ต้นนี้ก็สวยนะนี่ รูปทรงสวยดีมากเลยนะโอ้ เดี๋ยวกำลังหุ้ม นะครับ จะหาว่าประดู่ไม่ปลูก นำเสนอประดู่นะครับ ผลงาน มันก็มีป่าตรงนี้ที่เดียวเนาะ วัวโทน ประดู่ผม นำเสนอประดู่ ป่า เดี๋ยวไปดู ผึ้งกันเนี่ย เป็นไงบ้าง ทำไม ไม่ค่อยบินเข้ามาวะไม่ใช่ ทิ้งรังแล้วเหรอ โอ้มา โอ้มา ถามหามาเลย มันออกไปหากิน ออกไปหาน้ำหวาน ข้าวหมูแดง แดง แถวนี้จะแดงกับประดู่แดง ประดู่ ประดู่ ไปดู ดูมะค่าโมง มะค่าโมง เดี๋ยวจะนำเสนอเนี่ย เห็นต้นยางนาต้นนี้ไหม จอมปลวกนั่นนี่ เกิดจอมปลวกมาหุ้มมันเลยเนี่ย มาขุด มาถางจอมปลวกออก ที่ไหนได้มันเป็นผลดี ต้นยางนาโตมากเลยเห็นไหม อู้นเห็นไหม อู้นนะ เห็นไหม จอมปลวกหุ้มเนี่ยอย่าไปทำลายมันนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเนี่ย โอ้ไม่ได้ไป จบที่ ยางนาจอมปลวก ที่นี่ครับ เป็นผลดีต่อไปเดี๋ยวปลูกยางนาใส่กับจอมปลวกเลยเว้ย เห็นละเห็นละเห็นละ สวัสดีสวนป่าครอบครัว